คืนนี้ก็ว่าตอนแรกจะเป็นมิตรแต่ก็โดนยิงตายไปสี่ห้ารอบ มันเงียบๆแบบนี้คุยกับเพื่อนแน่เลย เอาไงต้องมีคนซุ่มคนหนึ่งอะ
มันหลุดอ่ะแต่ผมมัดมันแล้วอ่ะ
มาผมเอง เอ่อ แฮนคัฟ อยู่นิ่งๆแล้วทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะครับ ล็อกไม่ได้ เยี่ยม
ฮัลโหลแอดมิน
ผมโดนแก๊งคุณยิงก่อนนะ
โอ้
ผมไม่ผิดนะผมโดนก่อนนะตั้งสี่ห้ารอบ
ผมไปคุยโทรศัพท์มา
ผมโดนไปสี่ห้ารอบนะ
เพิ่งมาเล่น
นี่คือการสอบสวน
โนแอดมินบีบีโน
คนคนที่เหลืออยู่ไหนคนที่เหลืออยู่ไหนรีบตอบมา
ฮัลโหลครับผม
อยู่ที่ไหนอือ อือคนที่เหลืออยู่ไหน
โอ้
นี่คือการสอบสวน
ไม่รู้ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ตอนเขายิงผมไปสักสี่ห้ารอบอ่ะไม่ให้ผมเกิดเลยอ่ะ เขาอยู่ไหนตอบมาเดี๋ยวนี้โอดินอ่ะ
ผมผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
เอาบอกชื่อเพื่อนมาคนหนึ่ง <laughs> เขาอยู่ไหน
แอดมินเดี๋ยวเดี๋ยวอันปรับให้มันเสียงไมค์ดังขึ้นนะปรับยังไงครับ
อ่า config แล้วก็ตรง ซี โอ ไอ พี ไอไอ วี โอ ไอ พี ไอตรงก่อน master volume อ่ะ ได้ยินปะ ชัด เอาไงกับ เอ็ม สี่ ดี ขอบคุณสำหรับ เอ็ม สี่ นะครับ
No แอดมินอย่ายิงผม
ยัง ทดลองไม่เคยใช้ เอ็ม สี่
No แอดมินผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เอง No ผมไปคุยโทรศัพท์มาแอดมิน
บอกผมมาคอนอยู่ไหน
Help me please.
บอกบอกบอกอะไรนะแอดมินบอก
บอกผมมาว่าคนคนชื่อคอนอยู่ไหน
ตัวละ คนชื่อก๊อตเหรอ
คอนฟิลลี่คอนเห็นอีกคนนึง ในเซิร์ฟอยู่ เขายิงผมเขาคือฆาตกร เฮ้ยมันมีแบบเอายายาอะไรแปลกๆให้กินได้ปะ
แอดมิน แอดมินเพื่อนผมบอกเพื่อนผมไม่อยากสู้แล้วผมไม่อยากสู้กับแอดมิน
เขาเขายิงเขายิงผมแบบขนาดนั่งเฉยๆเขายังยิงผมอ่ะ เอาสิก็ผมไม่มีอะไรตัวเปล่ายังยิงอ่ะ
อาจจะบี
แอดมินปล่อยไปเถอะ
บอกเดี๋ยวพวกเราไม่พวกเราไม่ได้โกงนะค่าปกตินะ
ผมมันเป็นคนใจดีเพราะงั้น
เดี๋ยวหาคนมาเพิ่มอีก
No แอดมิน no
นี่คือการโด
นี่ดิมีข่าวร้ายจะบอก
อะไร
ไม่มีกุญแจนะเว้ย
อ่ะฮะ เป็นไงล่ะเจอการสปิดกระสุนเล่น งอมานี่เหอะ มันเงียบๆแบบนี้มันเล่นกับเพื่อนอยู่ปะเนี่ย อะไร เออฝากติดตามวิดีโอคืนนี้ด้วยนะครับ
หน้าหมดหนาวเลยแอดมินผมหนาวเลย
หนาวเหรอเดี๋ยวก่อกองไฟลนลนจับจับเผาเลยไหมเผาเลยไหมทุกคนเผาเลยไหม จะเผากลางถนนเลยไหม <coughs> ผมมันคนใจดีเพราะงั้นอ่ากินกินกิน เฮ้ยใครใครมีน้ำแปลกๆใครใครมีน้ำแปลกๆให้กินบ้างผสมอ่ะผสมได้อ่ะ
โอ้แอดมินสุดหล่อ
ไอ้เครื่องฉีดสเปรย์อ่ะ อ๋อนี่ไงผมมีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำอาหารให้ ยิงอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ
อย่าฆ่าฉันเลย
ทำไมผมเห็นหมวกกันน็อกอยู่บนหัว ว่า
นั่นน่ะสิทำไมหมวกกันน็อกมันมาอยู่บนไหล่ผมเนี่ย
ใจดีป้อนอาหารป้อนน้ำให้บอกมาเลยไม่ต้องกลัว
ผมใจดีป้อนน้ำป้อนอาหารให้ แล้วปล่อยกลับไปอย่างแบบ healthy อะไรอย่างเงี้ย
ขอบพระคุณมากครับผม
เดี๋ยวรู้
เบรกไฟเขาหน่อยเดี๋ยวเขาหนาวตาย
ก่อไฟเหรอ จะเผาเลยไหม ความจริงผมเอาอาหารผสมสเปรย์ให้กินนั่นแหละ อิ่มยัง อิ่มยัง
แอดมินผมขออนุญาตนอนนะครับผม
ไม่ให้นอน <laughs> นั่งอย่างนี้แหละ
เพราะงั้นผมนั่งก็ได้ครับ
<laughs> อาหารหมดซะละแป๊บหนึ่ง
บีดระวังมันล่อนะเว้ย
เดี๋ยวผมถืออันนี้ให้กิน เอานี้ไปกิน ก่อกองไฟเข้าไหม
ก่อห่างกับเขาหน่อยดิเดี๋ยวเขาก็ตายหรอกบี
อะไร
จำภาพนี้ได้ป่ะเมื่อกี้อะบี
ได้ได้ได้ นี่นี่คุณ
ต้องล้อมสามคันใช่ป่ะ
อ่า ผมโดนล้อสามคัน รอบนี้เราสี่คันเลย มีที่ปิด ที่มีที่ปิดหน้าปะ อยู่เฉยๆนะ ห้าม ห้ามหมุนนะ
แอดมินรถลัมเบอร์มัน drop อยู่ตรงไหนนะครับ
บีก่อไฟให้เขาเร็วผมจะเอารถกินเขา
อะไรนะ ก่อไฟอ่ะ เดี๋ยวก่อไฟให้ เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อไฟเหรอตัดต้นไม้กัน เอ้ยผมวางยาเขาแล้ว
พี่เอาภาพนี้แน่หน่อยเปล่า
ภาพนี้อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยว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 ถ่ายเข้าไปถ่าย
ไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายติดพวกผมนะ
อ่า
โอ้โหจะเป็นแชมป์แบบโคตรหล่อเลยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อไฟให้ ไม้ไม่ drop อ่ะ ไม้ไม่ drop ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว chop ใหม่ ได้ละได้ละ ใครมีไม้ไม้ขีดไฟอ่ะอ๋อนี่ไงมีอยู่
ขังเอาไว้แล้วนะพี่
ขังไว้ ฝากส้มหน่อยก็ดีนะ มันพยายาม
โจ้เห็นเมืองนี้ไหม N I Z อะ
แหลกว่ะ แล้วผมจะออกไงวะ เอาล่ะเล่านิทานไปผมฟังสักเรื่องหนึ่ง เล่าเหตุผลมาก็ได้ทำไมผมอยาก
อะไรนะแอดมิน
ทำไมเล่าเหตุผลมาทำไมผมไม่ฆ่าคุณ
พี่ พี่
อะไรเหรอ
บีกดขึ้นรถอ่ะจะขับอ่ะแต่ไม่ต้องขยับรถนะแล้วกดมาเลื่อนเป็นคนนั่งอ่ะแล้วก็ออกได้มันจะออกอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า อ่าฮะและ เอ็ม ซีอยู่ไหน
แอดมินแอดมินเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืมรถไปรับเพื่อนให้เอาไหมครับ
ดูใต้รถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้เรียกเพื่อนมามานี่
โอ้แอดมินใจร้ายอ่ะ
มามาทั้งมาตัวเปล่าด้วยไม่งั้นตัวประกันตาย
เพื่อน ผมรู้สึกไมค์ผมเบาแต่ผมดัง
ให้เพื่อนมาตัวเปล่า
บอกเอาอาหารเอาอะไรมาแลกตัวประกันด้วยไม่งั้นตาย
เอาอาหารเอาอะไรมาแลกด้วยมันก็ตัวประตัวประกันตายแบบสาหัสด้วย แบบยิงขาหักแล้วปล่อยให้คานไปอะไรอย่างนี้
โอ้ใจร้าย
เอาให้คุ้มบิที่มันทำไว้เมื่อกี้
เข้าใจอารมณ์ผมมากเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ดูว่าสองคนนั้นทำอะไรกับผม จับผมคุมหัวไว้แล้วให้ผมกิ้งกิ้งกิ้งแล้วจากนั้นก็ยิงหัวอย่างไร้ความปราณี
บีเอารูปลงเลยรูปเนี้ยตอนเนี้ยเรียกเพื่อนมันมา อ้าวชวนเลย